สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูอาชีพ ขายกุ้งเต้นยำกุ้งเต้น ชุดละห้าสิบบาทนะครับผม เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ ต่อวันได้ดีและสามารถ เลี้ยงครอบครัวได้ดีมากครับผม รายได้ต่อวันก็ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ เฉพาะขายหน้าร้านนะครับ แต่ถ้าขายส่งก็ตก ประมาณ เจ็ดสิบ ถึง ร้อยกิโลกรัมต่อวันก็ตกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทถึงสองร้อยบาทนะครับ ที่เขาขายส่งกันครับที่นี่ครับผมตกประมาณหมื่นกว่าบาทครับผมรวมๆแล้ววันหนึ่งรายรับจาก พ่อค้า กุ้งประมาณหมื่นกว่าบาทครับต่อวัน แต่กุ้งเราต้องหาเองนะครับ คือตอนเช้าตั้งแต่เช้าตรู่เราต้องไป ต้องไปดุนอวนหรือว่าลากอวนเพื่อจะหากุ้งฝอยมาส่งให้ลูกค้าแล้วก็ขายตอนเย็นครับผม อาชีพนี้ก็ทำมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วครับ ถือว่าผลกำไรได้ดีมาก ที่ทำมาถึงทุกวันนี้ นี่ก็ลูกค้าก็เยอะเลยครับ อันนี้ก็กำลังจะขายให้ลูกค้าครับผม จะมีการ ทำเป็นกุ้งเต้นนะครับยำกุ้ง จะมีพวกพริกป่น ข้าวคั่ว ปลาร้าสะระเน มะนาวตะไคร้ซอย แล้วก็พวกต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งหั่นนะครับผม ผงชูรสอย่างเงี้ยครับ เป็นต้น นี่ครับ จะใส่ไปประมาณนี้ครับ เมื่อนึงขายประมาณจะกิโลครับเนี่ย
มื้อหนึ่ง รถมันมันบ่มีบ่พัก มันต้องมีพักกุ้งคันกุ้งมันแน่นเกินไปมันก็มันสิตาย เราต้องมีพักไว้พอมันสิครับ มันสิได้อยู่ประมาณสาม สามถึงสี่กิโลมื้อหนึ่ง ขายเบิดอยู่ได้สามมื้อละสามโลสี่โลก็ได้มื้อละสองสามพัน
เฉพาะขายหน้าร้านก็ตกวันละสองสามพันนะครับผม แล้วขายส่งอีกครับ ตกวันละเป็นหมื่นครับ วันหนึ่งตกประมาณหมื่นสองหมื่นสามครับ ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ขายก็ได้ดีนะครับรายรับ ต่อวันก็ได้เยอะครับ แต่ลงแรง เหนื่อยแต่ก็คุ้มครับ นะครับ เสร็จแล้วชุดละห้าสิบบาทนะครับนี่ ใครสนใจอยากชิมหรืออยากลองกินดู ก็มาลองชิมได้ครับ แถวหมู่บ้านพระสอน บ่อวินชลบุรีครับผม ขายทุกวันครับ กุ้งเต้นหรือยำกุ้ง สด กุ้งฝอยครับ ชุดละห้าสิบบาท อร่อยแซ่บ
ไปไทยดีกว่าพี่ดิ
นี่ครับพ่อค้าก็ ขายไม่หยุดเลยครับช่วงนี้ ขายดีครับ เป็นอีกอาชีพนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ครับผม หรือจะรับเฉพาะไปขายเป็นยำก็ได้ครับ วันหนึ่งก็ตกวันละสองสามพันบาทครับผม หรือว่าจะหามาขายก็ได้ครับ แต่ต้องมีที่รองรับซื้อขายตลาดนะครับผม พ่อค้าคนนี้เขาทั้งส่งทั้งขายเองครับ อาชีพมีลงเสมอไหมครับ
แม่นครับ
ลงน้ำเสมอ
ลงน้ำด้วย
อืมลงเท่าไหร่คนครับ
แล้วก็ลงกับเพิ่นสองสามคนครับก็หมู่
สองสามคนหนึ่ง
อยากแลกตังค์กัน ห้าร้อย
อาชีพนี่เป็นยังไงไอ้โอเควะ
โอเคอยู่ครับ
นั่นวะ
บ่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 มีคนเฮ็ดบ่ค่อยมีคนเฮ็ด
อืม
แต่ว่าตลาดต้องการหลายช่วงนี้
หากับว่าพ่อนมาครับ
แม่นบ่พอส่งบางมื้อยอดเจ็ดสิบแปดสิบโลได้เทื่อละห้าสิบโลก็มี
อ๋อ
ลูกค้าก็จ่ม ที่หยุดลูกค้าก็จ่มว่ากุ้งฝอยมันสิมีแนวขายของเจ้าอยู่
ลูกค้าเขาหลายบ่ครับ
หลายหลายอยู่ครับ
อ๋อลูกค้าเขาหลายเนาะ
ถ้ามีเบิดตั้งแต่ของบ้านบึงศรีราชา พัทยา
ไปไปส่งที่ละจุดจังไหนเนาะครับนี่
ฮอดฮอดระยอง
ไปส่งที่ละจุดอ่ะ
เขาเจ้าก็สั่งบ่หลายสั่งเจ้าละสามโลห้าโลสิบโล
อ๋อ
แล้วแต่ตลาดเขาเจ้าแล้วแต่เขาเจ้าขายดีบ่ดีแล้วก็มาบ่วินบ้านเราแถวบ้านเรา
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ใครสนใจอาชีพนี้ก็ลองไปทำดูนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางเพื่อจะหารายได้ให้กับครอบครัวของเราครับ ลองไปทำดูครับ แล้วก็หาตลาดให้ได้เหมือนเขาครับ รับรองโอเคครับ รายได้ต่อวันก็คุ้มค่ามากครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ